พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราว Podcast ค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อที่แบบน่าสนใจมากๆมาคุยกันนะคะ เป็นคำถามที่หลายคนอาจจะเคยสงสัย คือเรารู้กันว่ามนุษย์เราเนี่ยวิวัฒนาการมาจากบรรพบุรุษที่คล้ายลิงใช่ไหมคะ เมื่อหลายล้านปีก่อนจนมาเป็นโฮโมเซเปียนแบบเราๆทุกวันนี้คำถามก็คือ แล้วตอนนี้ล่ะ เรายังวิวัฒนาการกันอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันจบไปแล้ว แล้วถ้ายังเปลี่ยนอยู่ อนาคตหน้าตารูปร่างเราจะเป็นยังไงกันแน่คะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เราไปรวบรวมมาค่ะ ทั้งงานวิจัยบทความต่างๆ ลองมาดูหลักฐาน สมมุติฐานความเป็นไปได้กันว่า อนาคตของวิวัฒนาการมนุษย์จะเป็นยังไง คุยกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ไม่ใช้ศัพท์ยาก ๆ เนาะเอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกเลยที่อาจจะคาใจหลาย ๆ คนคือ ความเชื่อที่ว่าพอเรามีเทคโนโลยี มีการแพทย์ มีวัฒนธรรมซับซ้อน วิวัฒนาการแบบเดิม ๆ มันก็คงหยุดละมั้ง เราปรับตัวด้วยวิธีอื่นได้ อันนี้จริงแค่ไหนคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ความเชื่อนั้นอาอาจจะไม่จริงทั้งหมดนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า วิวัฒนาการเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องการคัดเลือกโดยธรรมชาติหรือ natural selection อย่างเดียว มันยังมีกลไกอื่น ๆ อีก ที่ทำให้รหัสพันธุกรรมในประชากรเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา เช่น การกลายพันธุ์หรือ mutation ที่มันเกิดขึ้นเองแบบสุ่ม ๆ นะครับ หรือการผสมยีนใหม่ ๆ ตอนมีลูก การอพยพย้ายถิ่นที่ทำให้ยีนมันไหลเวียนไปมา หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงแบบบังเอิญในกลุ่มเล็ก ๆ ที่เรียกว่า genetic drift ซึ่งพวกนี้มันยังทำงานอยู่ตลอดครับในตัวเราทุกคน แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นอีกคือ ข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่เราดูกันวันนี้ มันชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า วัฒนธรรมกับเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่หยุดวิวัฒนาการนะ แต่กลับอาจจะเป็นตัวเร่งให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ
โห เร็วขึ้นเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะตอนนี้มนุษย์เรากำลังปรับตัวอย่างเข้มข้นเลย กับสิ่งที่เรียกว่าสภาพแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง หรือ niche construction นะครับ พวกเมือง เกษตรกรรม อาหารที่เรากิน ยาปฏิชีวนะ หรือแม้แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ มันกลายเป็นแรงกดดันใหม่ๆ ที่มาคัดเลือกลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างให้ไปต่อ หรือบางอย่างให้หายไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่เราจะปรับตัวเข้ากับป่าฝนทุ่งหญ้าเหมือนสมัยก่อน เรากำลังวิวัฒนาการเพื่ออยู่รอดในเมือง ในสังคม หรือกับอาหารที่เราสร้างขึ้นเองอย่างนั้นเหรอคะพอจะมีตัวอย่างไหมคะจากข้อมูลที่เรามีว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ ในช่วงไม่นานมานี้
มีตัวอย่างชัดๆเลยครับ แล้วก็เกิดขึ้นเร็วอย่างไม่น่าเชื่อด้วย อย่างเช่น ชาวซามาบาเจา หรือที่เราเรียกว่าชาวเล แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนกลุ่มนี้เขาใช้ชีวิตกับทะเลดำน้ำหาปลามานานมาก งานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมที่ทำให้ม้ามใหญ่กว่าคนทั่วไปชัดเจนเลย
ม้ามใหญ่ แล้วมันช่วยยังไงคะ
ม้ามที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยมันช่วยเก็บสำรองเม็ดเลือดแดงที่นำออกซิเจนได้มากขึ้นครับ ทำให้เขากลั้นหายใจดำน้ำได้นานขึ้นมาก ที่ทึ่งคือการเปลี่ยนแปลงนี้เชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็แพร่หลายอย่างเร็ว แค่ช่วงประมาณพันปีที่ผ่านมานี่เองครับ
โหพันปีเองเหรอคะ เร็วจริง ๆ นะคะ นึกว่าต้องเป็นหมื่นเป็นแสนปีซะอีก
ใช่ครับ เร็วกว่าที่คิดกันเยอะเลย หรืออย่างการปรับตัวในที่สูง อันนี้ก็ชัดมาก คนที่อยู่บนที่สูงมากๆ อย่างทิเบต เอธิโอเปีย ที่ออกซิเจนน้อยๆ ก็พบว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนหลายตัวเลย ที่ช่วยให้ร่างกายใช้ประโยชน์จากออกซิเจนน้อยๆ นั้นได้ดีขึ้น คาดว่าเกิดหลังย้ายไปอยู่แถวนั้นเมื่อราวๆ สามพัน ปีก่อน
แล้วเรื่องอาหารล่ะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาเองมีผลชัดๆไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ ตัวอย่างคลาสสิกสุดๆ ก็คือการย่อยแลคโตสในผู้ใหญ่
อ๋อ เรื่องดื่มนมและท้องเสียไม่ท้องเสียใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปกติสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ รวมถึงคนสมัยก่อนเนี่ย จะย่อยน้ำตาลในนมได้แค่ตอนเด็กๆ พอโตขึ้นเอนไซม์มันก็หายไป แต่พอเราเริ่มทำฟาร์มเลี้ยงวัวแพะแกะรีดนมมากินกันเมื่อสักหมื่นปีก่อนนี้เอง ก็เกิดการกลายพันธุ์ขึ้นมาในหลาย ๆ ที่เลยครับ ทางยุโรป แอฟริกา ตะวันออกกลาง ที่ทำให้ยีนสร้างเอนไซม์แลคเตสเนี่ยมันยังทำงานอยู่ตอนโตทำให้คนกลุ่มนั้นดื่มนมได้สบาย ๆ นี่คือปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมการกินที่เราสร้างขึ้นมาเองเป๊ะๆเลย หรือเรื่องความต้านทานโรค อันนี้ก็สำคัญมาก พอเรามาอยู่รวมกันเยอะๆทำเกษตร โรคระบาดมันก็ง่ายขึ้นเยอะ
อย่างมาลาเรีย
ใช่เลยครับ มาลาเรียนี่ตัวดีเลยทำให้เกิดการคัดเลือกยีนหลายแบบที่ช่วยต้านทานโรคนี้ เช่น ยีนเม็ดเลือดแดงรูปเคียวหรือ sickle cell ในแอฟริกา หรือทาลาซีเมียในบ้านเรา ยีนพวกนี้จริง ๆ ก็มีข้อเสียนะ แต่ในที่ที่มาลาเรียระบาดหนักๆเนี่ย ประโยชน์ในการป้องกันมันสำคัญกว่า
ฟังดูแล้วแต่ละตัวอย่างก็คือเราเปลี่ยนเพราะวิถีชีวิตเราเปลี่ยนจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ แล้วยังมีอีกปัจจัยที่สำคัญมากในยุคนี้ คือคนเยอะมาก ประชากรโลกมีหลายพันล้านคน พอคนเยอะโอกาสเกิดการกลายพันธุ์ใหม่ ๆ ที่เป็นเหมือนวัตถุดิบ ให้วิวัฒนาการทำงาน มันก็เยอะขึ้นตามไปด้วย แล้วการที่เราเดินทางไปมาหาสู่กันทั่วโลก มันก็ทำให้เกิดการผสมผสานยีน หรือ gene flow ระหว่างกลุ่มคนที่เคยแยกกันมากขึ้น
อ๋อ เหมือนยีนมันมาเจอกันมากขึ้น
ใช่ครับ แนวโน้มนี้อาจจะทำให้ความต่างทางพันธุกรรมระหว่างเชื้อชาติ ค่อยๆ ลดลงนะ แต่ในทางกลับกัน มันไปเพิ่มความหลากหลายในตัวคนแต่ละคน หรือ heterozygosity ซึ่งการมียีนหลากหลายในตัวเนี่ย มันก็เหมือนมีเครื่องมือหลายชิ้นในกล่องทำให้ร่างกายเราพร้อมรับมือกับอะไรใหม่ๆ หรือโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้น
โอเค ชัดเลยค่ะว่าเรายังเปลี่ยนกันอยู่แน่ ๆ ไม่ได้หยุดนิ่ง ทีนี้คำถามที่น่าตื่นเต้นจริง ๆ ก็คือ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าไกล ๆ เลยค่ะ สักหมื่นปีแสนปีหน้า หน้าตารูปร่างเราจะเปลี่ยนไปทางไหนได้บ้างคะ มีสมมุติฐานอะไรน่าสนใจบ้าง
แรงกดดันในอนาคตจะเป็นยังไง โลกอาจจะร้อนขึ้นมาก เราอาจจะไปอยู่ดาวอังคาร หรืออาจจะมีโรคระบาดแปลกๆ อีกก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมครับ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามคาดการณ์จากแนวโน้มในอดีต ปัจจุบัน และก็ความเข้าใจทางชีววิทยาของเรานี่แหละครับ ย้ำอีกทีว่านี่เป็นแค่สมมุติฐานนะ ไม่ใช่คำทำนายเป๊ะ
เข้าใจค่ะ แค่ลองคิดตามก็สนุกแล้วค่ะ มีภาพอนาคตแบบไหนที่เขาวาดวาดกันไว้บ้างคะ
ๆ ครับ ถ้าดูเรื่องรูปร่างก็มีแนวคิดว่า มนุษย์อาจจะสูงขึ้นอีกนะ จากแนวโน้มเดิมๆ แล้วก็อาจจะมีการคัดเลือกทางเพศเข้ามาเกี่ยวด้วย ผู้หญิงอาจจะชอบผู้ชายสูงอะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันกระดูกเราอาจจะบอบบางลง เบาลง ที่เขาเรียกว่าเกรซายนะครับ แล้วกล้ามเนื้อก็น้อยลง เพราะเราใช้สมองใช้เทคโนโลยีมากกว่าใช้แรงกาย
อ๋อ ดูแบบเพรียวขึ้นแต่ไม่ถึกเท่าเดิม
ประมาณนั้นครับ แต่ก็มีแนวคิดตรงข้ามเหมือนกันนะ ว่าถ้าเกิดวิกฤตทรัพยากรหนักๆ หรือภัยพิบัติ มนุษย์อาจจะวิวัฒนาการให้ตัวเล็กลงก็ได้ เพื่อประหยัดพลังงาน เหมือนที่เคยเกิดกับสัตว์บนเกาะที่อาหารจำกัด
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ แล้วส่วนหน้าตาล่ะคะ
ใบหน้ากับศีรษะก็น่าสนใจครับ กรามกับฟันเนี่ยน่าจะเล็กลงอีก เพราะอาหารเรามันนุ่มขึ้น แปรรูปมากขึ้น ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ บางทีในอนาคตไกลๆ ฟันคุดซี่ในสุดที่ชอบมีปัญหา อาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ
เออ จริงด้วยค่ะ ไม่ต้องใช้แล้ว
ส่วนลักษณะใบหน้าโดยรวม ด้วยการผสมผสานทางพันธุกรรมทั่วโลกที่มากขึ้น ลักษณะเฉพาะของแต่ละเชื้อชาติ อาจจะค่อยๆ จางลง ลักษณะเฉลี่ยเฉลี่ย เช่น ผิวสีน้ำตาลอ่อน ผมสีเข้ม อาจจะกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้น
แล้วเรื่องความสวยความหล่อล่ะคะ การคัดเลือกทางเพศจะมีผลไหม
มีสิทธิ์เลยครับ ลักษณะที่ถูกมองว่าน่าดึงดูด ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะ หรือลักษณะที่ดูอ่อนเยาว์ เช่น ตาโต จมูกเล็ก ปากเล็ก ที่เรียกว่านีโอเทนีอาจจะแพร่หลายมากขึ้นก็ได้ ถ้ามันถูกเลือกซ้ำๆ
อืม น่าคิดค่ะ แล้วเรื่องสำคัญเลยสมองล่ะคะ เรามักจะคิดว่าเราฉลาดขึ้น สมองต้องใหญ่ขึ้นสิ
ครับ ตรงนี้น่าประหลาดใจมาก คือข้อมูลทางโบราณคดี ชีววิทยาหลาย ๆ แหล่งที่เราดูกันมาเนี่ย มันชี้ว่าขนาดสมองโดยเฉลี่ยของโฮโมเซเปียนส์เรา จริง ๆ แล้วมันลดลงนิดหน่อยนะครับ ในช่วงหมื่นสองหมื่นปีที่ผ่านมา
ฮะ จริงเหรอคะ สมองเล็กลง หนู หนูเข้าใจว่ามันใหญ่ขึ้นมาตลอดเลยนะคะ ทำไมล่ะคะ
ใช่ครับ มันฟังดูขัด ๆ เนาะ ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์ก็แปลกใจเหมือนกัน ยังไม่มีคำตอบชัดๆร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีหลายสมมติฐาน อาจจะเกี่ยวกับอาหารหลังยุคเกษตรกรรมเปลี่ยนไป หรือเพราะสมองมันใช้พลังงานเยอะมาก การลดขนาดลงนิดหน่อยอาจจะช่วยประหยัดพลังงานได้ หรืออีกแนวคิดที่น่าสนใจคือการที่เราอยู่ในสังคมซับซ้อน มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเยอะแยะไปหมดเลยทำให้เราแต่ละคนไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง หรือแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเหมือนสมัยก่อน
อ๋อ เหมือนแบ่งงานกันทำมากขึ้น
คล้ายๆอย่างนั้นครับ เหมือนสัตว์เลี้ยงที่สมองมักจะเล็กกว่าบรรพบุรุษในป่า เพราะมันพึ่งพาคนดูแลไงครับ เราก็อาจจะพึ่งพาสังคม พึ่งพาผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น สมองส่วนบุคคลเลยอาจจะไม่ต้องใหญ่เท่าเดิมก็ได้
เป็นไปได้นะคะ ไม่เคยนึกมุมนี้เลยจริง ๆ แล้วมีใครเคยมองแบบไกลสุดๆ ไปเลยไหมคะ อีกสักแสนปีอะไรแบบเนี้ย
มีครับ มีการคาดการณ์เชิงจินตนาการอันหนึ่งที่ค่อนข้างดัง ของดรอลันควานกับศิลปินนิโคไลแลม ที่เขาลองมองไปถึงแสนปีข้างหน้าเลย โดยตั้งสมมติฐานว่ามนุษย์อาจจะย้ายไปอยู่นอกโลก แล้วก็มีการใช้พันธุวิศวกรรมกันเยอะ เขาเลยวาดภาพว่า มนุษย์อาจจะมีหน้าผากโหงนูนขึ้น เพื่อรองรับสมองที่ใหญ่ขึ้น
อ้าว ไหนว่าเล็กลงไงคะ
นั่นสิครับ <laughs> อันนี้ก็ขัดกับแนวโน้มปัจจุบันที่เราเพิ่งคุยกันไป เห็นไหมครับว่ามันไม่แน่นอนจริง ๆ เขายังคิดว่าตาอาจจะโตขึ้นมากเพื่อรับแสงในที่ที่อาจจะมืดกว่าโลก แล้วก็ผิวอาจจะคล้ำขึ้น เพื่อกันรังสี ยู วี นอกโลก แต่ก็ย้ำอีกทีนะครับว่านี่มันเป็นแค่จินตนาการบนสมมติฐานที่ไกลมากๆจริง ๆ
ฟังดูเหมือนหลุดไปในหนังไซไฟเลยค่ะ แต่ก็ทำให้เห็นภาพนะคะว่าปัจจัยมันเยอะแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ อาจจะขัดกันเองก็ได้
ถูกต้องครับ อนาคตจริง ๆ อาจจะไม่เหมือนภาพไหนเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับแรงกดดันตอนนั้น แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือเทคโนโลยี โดยเฉพาะเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนเกมแค่ไหน
นั่นสิคะ พูดถึงเทคโนโลยีโดยเฉพาะเรื่องการตัดต่อยีน หรือ gene editing ด้วย CRISPR ที่เราได้ยินบ่อยๆ มันพัฒนาเร็วมาก เรื่องนี้จะเข้ามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยไหมคะ
แน่นอนครับ เทคโนโลยีเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบ้านหรือ niche construction ที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละครับ มนุษย์สร้างเทคโนโลยี แล้วเทคโนโลยีก็กลับมากำหนดทิศทางวิวัฒนาการเราเอง แต่ที่มันต่างคือเทคโนโลยีมันไปเร็วกว่าชีววิทยามากๆ มันช่วยให้เราแก้ปัญหาหรือปรับตัวได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้ยีนเปลี่ยน อย่างเราสายตาสั้นก็ใส่แว่น หรือการผ่าคลอดที่ช่วยให้เด็กที่คลอดเองไม่ได้รอดมาได้ พวกนี้มันก็ลดแรงกดดันทางธรรมชาติบางอย่างลงไป ทีนี้พอมาถึงยุคที่เรากำลังจะมีเครื่องมือตัดต่อยีนที่แม่นยำขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันเหมือนเปิดประตูให้เราเข้าไปแทรกแซงวิวัฒนาการโดยตรงได้เลย
มันจะไปทางไหนได้บ้างคะ
ก็มีทั้งด้านดีที่เราคาดหวังกันคือการรักษาครับ อาจจะใช้กำจัดโรคทางพันธุกรรมร้ายแรง เพิ่มภูมิต้านทานโรค หรือแม้แต่ชะลอความแก่ ซึ่งก็เป็นแนวคิดของพวก transhumanism แต่ด้านที่น่ากังวลและเป็นประเด็นถกเถียงกันมากคือ การปรับปรุงหรือ enhancement
อ๋อ คือการทำให้ออกมาดีกว่าเดิมไม่ใช่แค่รักษา
ใช่ครับ เช่นอาจจะใช้เพื่อเพิ่มความฉลาด ความจำ ทำให้แข็งแรงขึ้น หรือปรับหน้าตาให้สวยหล่อตามค่านิยม ซึ่งตรงนี้แหละครับคำถามทางจริยธรรมมันตามมาเพียบเลยว่า ควรทำไหม ใครมีสิทธิ์ เส้นแบ่งอยู่ตรงไหน
แล้วมันจะกระทบกับวิวัฒนาการโดยรวมยังไงคะ
นั่นก็เป็นอีกข้อกังวลใหญ่ครับ คือผลต่อความหลากหลายทางพันธุกรรม ถ้าเราเริ่มตัดต่อยีนกันเยอะๆ โดยเฉพาะถ้าไปทำกับเซลล์สืบพันธุ์ที่จะส่งต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย มันอาจจะทำให้ยีนในประชากรโดยรวมมันหลากหลายน้อยลง เหมือนพืชสัตว์ที่เราปรับปรุงพันธุ์มากๆ จนหน้าตาคล้ายๆกันหมด
แล้วมันไม่ดีหรอคะ ถ้าเรากำจัดยีนไม่ดีออกไป
มันก็อาจจะดีในแง่นั้นครับ แต่ในอีกแง่หนึ่ง ความหลากหลายที่น้อยลง อาจทำให้เราเปราะบางต่อโรคระบาดใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่ไม่คาดคิดในอนาคตได้ง่ายขึ้น เหมือนไม่มีแผนสำรองทางพันธุกรรมอะครับ แต่ก็บางคนก็อาจจะเถียงว่ามันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นก็ได้ ยังไม่มีใครฟันธงได้จริง ๆ แล้วก็เรื่องการพึ่งพาเทคโนโลยีอีก เราอาจจะต้องพึ่งมันมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามที่เราออกแบบไว้
ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ มันหมายความว่าเรากำลังจะเป็นยอดมนุษย์แบบในหนัง หรือเป็นแค่มนุษย์รูปแบบใหม่ที่ชีววิทยาถูกกำหนดด้วยเทคโนโลยีที่เราเลือกใช้กันแน่ค่ะ แล้วสังคมจะเป็นยังไง
เป็นคำถามที่ใหญ่และสำคัญมากครับ แต่มีประเด็นหนึ่งที่หลาย ๆ บทความที่เราดูพูดถึงเหมือนกัน แล้วก็น่ากังวลมาก คือเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ความเหลื่อมล้ำยังไงคะ
คือเทคโนโลยีพวกนี้โดยเฉพาะช่วงแรก ๆ มันน่าจะแพงมากครับ อาจจะเข้าถึงได้แค่คนรวยหรือบางประเทศเท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคนกลุ่มหนึ่งสามารถอัปเกรดสุขภาพ สติปัญญา หรือยืดอายุตัวเองกับลูกหลานได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ มันจะยิ่งทำให้ช่องว่างระหว่างคนรวยคนจน มันถ่างออกไปอีก กลายเป็นความเหลื่อมล้ำแบบใหม่ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นความเหลื่อมล้ำทางชีวภาพเลย อันนี้น่ากังวลมากครับ เรื่องผลกระทบต่อสังคม นอกจากเรื่องเทคโนโลยีที่เข้ามาแทรกแซงโดยตรงแล้ว ยังมีอีกแนวคิดที่มองจากมุมวัฒนธรรมด้วยนะครับ มีนักวิจัยบางกลุ่มอย่างวอร์เรนกับวูดเขาเสนอว่าจริง ๆ แล้ววัฒนธรรม โดยเฉพาะความสามารถในการร่วมมือกันเป็นกลุ่มใหญ่ การส่งต่อความรู้เนี่ยกำลังผลักดันให้มนุษย์วิวัฒนาการไปในทางที่พึ่งพากลุ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะคล้ายๆ สิ่งมีชีวิตองค์รวมหรือ superorganism แบบมดผึ้ง ที่ความสำเร็จของกลุ่มสำคัญกว่าตัวบุคคล
อ๋อ เหมือนวิวัฒนาการเปลี่ยนจากการแข่งกันเอง มาเป็นการแข่งกันเป็นทีม
ประมาณนั้นครับ เป็นการคัดเลือกที่ระดับกลุ่ม ซึ่งขับเคลื่อนโดยวัฒนธรรมที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละครับ ก็น่าสนใจไปอีกแบบ
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งมีมิติให้คิดตามเยอะเลยนะคะ สรุปจากที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ก็ชัดเจนเลยว่า มนุษย์เรายังไม่หยุดวิวัฒนาการแน่ ๆ ค่ะ แล้วอาจจะเร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำ โดยมีวัฒนธรรมกับเทคโนโลยีเป็นทั้งแรงขับ แล้วก็เป็นสภาพแวดล้อมใหม่ไปในตัว ส่วนอนาคตหน้าตาเราจะเป็นไง ก็ยังมีความเป็นไปได้เยอะแยะ มีแนวโน้มที่พอเห็น แต่ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะ
ใช่ครับ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้คือ วิวัฒนาการมันไม่มีเป้าหมาย หรือทิศทางที่แน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่เกิด มันคือการปรับตัวตามแรงกดดันและโอกาสณตอนนั้นๆ เท่านั้น ส่วนผลกระทบระยะยาวของเทคโนโลยี โดยเฉพาะพันธุวิศวกรรมเนี่ย มันซับซ้อนมากครับ ความรู้เราก็ยังจำกัด การตัดสินใจว่าจะใช้มันยังไง กับใคร เมื่อไหร่ เลยต้องคิดให้รอบคอบมากๆ ทั้งเรื่องผลทางวิทยาศาสตร์ที่อาจคาดไม่ถึง และเรื่องจริยธรรม สังคม ความเท่าเทียมด้วยครับ
ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ ในวันที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปเรื่อยๆ จนเราอาจจะมีอำนาจในการเลือกหรือปรับเปลี่ยนลักษณะทางพันธุกรรมของลูกหลานได้มากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อะไรคือเส้นแบ่งที่เราควรก้าวข้าม หรือไม่ควรที่จะก้าวข้าม แล้วสุดท้ายความเป็นมนุษย์อย่างที่เราเข้าใจกันวันนี้ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไร ในโลกที่ชีววิทยาและเทคโนโลยีกำลังจะหลอมรวมกันมากขึ้นเรื่อยๆคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องร้อยเรื่องราว Podcast นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ